สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือ วัดพระธาตุสันติธรรมครับ อยู่ระหว่าง ดอยแม่สลองมาไปทาง อำเภอแม่จันครับ ก็ไม่อยู่ในแผนของการท่องเที่ยวแต่ว่าเห็นมองเห็นมาจาก ข้างทางยอดดอยอีกดอย แม่สลองก็เลยแวะ มา เที่ยวชม เดี๋ยวจะขึ้นไปดูข้างบนครับว่า ข้างบนเป็นยังไง คนก็เงียบสงบ ไม่มี คนหรือนักท่องเที่ยวมาสักเท่าไหร่ สำหรับบริเวณรอบข้าง ต้นดอกพญาเสือโคร่งที่นี่ก็เยอะเหมือนก็ปลูกไว้ แต่หล่นหล่นไปหมดแล้วครับ มีแต่ดอกพญาเสือโคร่งเป็นดงเลย อันนี้เดี๋ยวผมจะพา ไปขึ้นข้างบน เดี๋ยวขึ้นไปชมข้างบนด้วยกันครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน จะได้ชมวิวด้วย มาไกลแล้วครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านบนแล้วครับ มัน ด้านในมหาเจดีย์ เขาก็ ตรงนู้นห้าม ใส่รองเท้าขึ้นแล้วครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ก็ให้ถอดรองเท้า ขึ้นมาถึงแล้วครับชั้นบน สวยงามดี เดี๋ยวผมจะ พาเดินดูวิวรอบๆ ความโดดเด่นของพระธาตุก็น่าจะอยู่บน บนเขาครับ แล้วก็ มองได้รอบ ชมวิวมองวิวได้สวยงาม ก็ มองเห็นไกลๆคือ เจดีย์ สมเด็จย่าครับที่ทางบนดอยแม่สลอง ก็ชมวิวรอบๆรอบทิศทาง อันโน้นมองเห็นไกลๆเจดีย์สมเด็จย่า ก็ ดูวิวอีกด้านด้านนี้ของ เจดีย์ ก็เป็นเจดีย์ ทาด้วยสีทองทำให้เป็น มองเห็นมาแต่ไกลก็โดดเด่นครับอยู่บนเจดีย์สมเด็จพระศรีนครินทร์มองมา ก็เห็นมองมาเห็นไกลเหมือนกัน เจดีย์ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นอีกด้าน ที่ไหนที่ไหนไหนก็มีนกพิราบ มัน ผมไม่รู้ว่าอ๋อทางนี้เป็นทางรถใหญ่ไป เพราะว่าผมได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่ ไม่รู้รถไปไหนมา นี่ก็มี อนุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรอยู่ สำหรับมองวิวไกลๆก็สวยงามดีครับ สำหรับประวัติของพระธาตุสันติธรรมนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สี่บ้านธาตุ บ้านแม่สลองนอกครับอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายการเดินทางก็ มีรถ ส่วนตัวก็ประมาณนั้นครับ ก็ใกล้ๆกับ ไร่ชาร้อยหนึ่ง ก็มองเห็นได้ชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดก็มีมีความเงียบสงบครับรอบๆก็มีต้นนางพญาเสือโคร่ง อากาศเย็นเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่สวยงามครับ ก็ไม่มีค่าเข้าค่าเสียผ่านประตูเปิดเจ็ดโมงถึงสิบแปด นาฬิกาครับเป็น พระธาตุที่สร้างขึ้นใหม่มองไปอีกด้านหนึ่งจะเห็นพระธาตุของพระศรีนครินทร์ ชัดเจนกว้างขวาง ก็เป็น ประวัติและที่มา ก็มีความเงียบสงบไหมก็มีคนมาเดินจงกรม สำหรับ ประวัติของพระธาตุสันติธรรมก็ เพิ่งสร้างครับไม่มีอะไรมากก็เป็นแหล่งทางเที่ยวทางพุทธศาสนาอีกที่หนึ่ง สำหรับเพื่อนที่จะเดินทางมาก็ อยู่ระหว่าง ทางออกมา ดอยแม่สลองมาทางแม่จันครับ ใครเข้ามาก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันให้ด้วยนะครับ